โอ้ สุดยอดเลยครับผม ต้มปลาเฮานะครับ ก็สุกได้ที่แล้วนะครับผม เฮาก็สิใส่ผักนะครับที่นี่ ใส่เลยครับ นี่ รสชาติได้ตามที่ต้องการแล้วนะครับผม สุดยอดเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม มื้อนี้ก็พบพ้อกับผมเหมือนเก่านะครับ บ่าวเอ็มนะครับ อร่อยร้อยเมนู พากินพาทำนะครับผม มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาเฮ็ดต้มปลานิลนะครับผม นี่ครับ ปลานิล หั่นแล้วเรียบร้อยนะครับ ล้างน้ำสะอาดครับผม แล้วก็ใส่เห็ดนะครับ นี่ เห็ดนางรมหลวงนะครับ ซื้อมาจากโลตัสนะครับ แล้วก็ใส่เห็ดฟางครับ หรือว่าเห็ดเฟืองบ้านเฮานะครับผม ไปลงมือเฮ็ดเลยครับผม เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ แต่ว่าก่อนที่ไปต้มปลานะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับเด้อ ปลา ไปต้มปลากันเลยครับผม อันดับแรกนะครับ เฮาก็ตั้งน้ำให้เดือดนะครับผม นี่ครับ พอน้ำเดือดแล้ว เฮาก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด พริกหอมแดง แล้วก็มะขามเปียก แล้วก็มะเขือเทศนะครับ ใส่ลงไปเลย ต้มให้เครื่องหอมนะครับ แล้วก็เฮาก็จะใส่เกลือนะครับ 1 ช้อน ผงปรุงรส 1 ช้อน ใส่ลงไปนะครับ ส่วนผงชูรสนะครับ ใส่ที่หลังนะครับผม นี่ครับ เครื่องเขาก็หอมนะครับผม นี่น้ำเขาเดือดอยู่แล้ว ต้มเครื่องออกดีๆแล้วนะครับ สักแป๊บหนึ่ง อย่าลืมใส่นะครับ รากผักชี กับใบมะกรูดนะครับผม ดับกลิ่นคาวครับ น้ำมันก็เดือดดีแล้วนะครับ เพราะว่าผมค้างมาเรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องรอให้เสียเวลานะครับ เฮาก็สิใส่ เนื้อปลาลงไปเลยนะครับผม ใส่ลงไปเลยครับ ผมต้มเครื่องมาเรียบร้อยแล้ว ใส่หัวลงไปก่อนเลย อากาศเริ่มเย็นนะครับ สดฮ้อนๆนะครับผม สุดยอดเลยครับ นี่เนื้อปลานิลเฮา บ่ต้องคนนะครับ ไม่ต้องคน เดี๋ยวน้ำมันเดือด เครื่องปรุงก็จะเข้ากันเองนะครับ ต้มไปประมาณสักกะว่าเนื้อปลาเริ่มสุกนะครับ แล้วเราก็จะมาใส่เห็ดนะครับผม แล้วก็ปรุงรสอีกรอบนะครับ นี่ครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยต้นหอมผักชีนะครับผม อันนี้ปิดท้ายนะครับ ตอนสุกแล้วนะครับผม เดี๋ยวปิดฝาไปสักประมาณนึงแล้วก็นะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งหม้อนะครับผม แล้วก็ปรุงรสชิมรสให้ได้ตามที่ต้องการนะครับ ส้มเค็มจังไดก็เติมเอานะครับผม ต่อไปเราก็มาชิมรสนะครับผม ว่ามันขาดหยังแน่นะครับ โอ้โห สุดยอด ต้มปลาเฮานะครับ ชิมรส ว่ามันขาดหยังนะครับ ขาดส้มขาดเปรี้ยว ว่ากันไป รสชาติก็โอเคนะครับ เติมจักหน่อยครับผม นี่ครับ นิดเดียว พอครับ แล้วก็ใส่เห็ดนะครับผม ใส่ลงไปเลย ปลาเขาเริ่มสุกแล้วครับ แล้วก็คนจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวปิดฝาไปอีกสักประมาณ 2-3 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งหม้อกันครับผม แล้วก็เติมผักนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผม บ่มีหยังหลายครับ สุดยอด เมนูง่ายๆครับผม ต้มปลา ปิดฝาไว้ เดี๋ยวต่อไปเฮาสิมาเบิ่งหม้อนะครับ ใส่เห็ดลงไปแล้ว โอ้ สุดยอดเลยครับผม ต้มปลาเฮานะครับ ก็สุกได้ที่แล้วนะครับผม เฮาก็สิใส่ผักนะครับที่นี่ ใส่เลยครับ นี่ รสชาติได้ตามที่ต้องการแล้วนะครับผม สุดยอดเลยครับ สดหอนๆนะครับผม กับข้าวเหนียวก็ได้ข้าวสวยก็ดีนะครับ นี่ ต้มปลาเฮานะครับผม สุดยอดเลย กินข้าวกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ แสดงขอตัวไปกินข้าวนะครับผม หลังจากที่เลิกงานมานะครับ ก็สิอาบน้ำกินข้าวอาบน้ำแล้วก็สิพักผ่อนนะครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับ ที่ เข้ามาติดตามให้กำลังใจนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ